เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับผมนะเราก็มาดู ปลาครับนะดูปลาสอดครับ นะครับ ก็ตาเบนจะไม่บดอาหารให้แล้วนะครับนะน้ำมันเน่าครับน้ำมันเน่าไวมากครับ ครับ หลังจากที่ตะเบน เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับผมนะเราก็มาดู ปลาครับนะดูปลาสอดครับ นะครับ ก็ตะเบนจะไม่บดอาหารให้แล้วนะครับนะน้ำมันเน่าครับน้ำมันเน่าไวมากครับ นี่ครับ นี่ตะเบนก็พามาดูปลาสอดครับ ต้นไม้นี้เราก็เอาไปล้างนะครับผมนะล้างรากล้างอะไรออกครับผมนะแล้วก็เด็ด ใบที่แก่ใบที่ตายออกครับนะลอกออก ให้อาหารกันครับ น้ำจะได้ไม่ขุ่นนะครับผมนะถ้าบดอาหารลงไปในน้ำขุ่นนะครับ เสียไวมากครับผม ให้เป็นอาหารเม็ดครับ ให้เขากินให้เขาหมดกินหมด ไม่ต้องให้มันเหลือครับผมนะน้ำจะได้ไม่เสียครับ ไม่มีลูกปลาแล้วนะครับผมนะจะเป็นแยกออกไปหมดละลูกปลาตัวน้อยๆ ครับลาไปก่อนครับผมนะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ